วันนี้นะคะพาพี่ๆมาพบกับอัปเดตโกดังรถเลยคุณพี่หลังบ้านเพชรยนต์นะคะ มาบุกกันถึงที่เลยสำหรับคลังรถเข้าใหม่นะมีมากกว่า100คันกันเลยค่ะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นรถ PPV นะใช้งานรถ SUV รถเก๋งนะคะ มีคันไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้พาไปดูเลยผ่อนเริ่มต้นนะคะ ถูกๆที่ 4,000 ก็มีแล้วก็ราคาซื้อสดสตาร์ทอยู่ที่ 600,000 ใครสนใจหารถน่าใช้น่าซื้ออยู่นะคะ มาดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ไฮไลท์เลยคุณพี่พาบุกหลังบ้านเพชรยนต์กันนะคะ มาอยู่กันที่โกดังลับค่ะคุณพี่อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ที่มีเยอะมากๆเลยให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อย่างรถ PPV เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 600,000 กว่าๆเท่านั้น พร้อมประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ 2 ปีจะมีคันไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปชม แล้วก็ยังมีอีกประปรายเลยนะ อย่างเช่นถ้าพี่ๆมองหารถที่มันต่ำกว่าแสนนะคะ นี่เลยคุณพี่ Honda Accord ค่ะ ตัวนี้ถ้าไม่คิดอะไรเยอะเราดูแลเราเก็บงานให้นะคันนี้คุณพี่ไม่ถึงแสน80,000เท่านั้นมาขับกลับบ้านไปได้เลยนะคะสำหรับตัว Accord นี้หน้าโฉมประวานเนาะก็มีให้นะคุณพี่ หรือว่าจะเอาเป็นแบบรถปีใหม่ๆหน่อยนะคะ นี่เลยคุณพี่สำหรับ m ิ X เนี่ยมีเป็นตัว 1.9 Luxury นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเลย ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างนะคะรอ QC ก่อนไปตั้งขายนั่นเอง 899 เท่านั้นคุณพี่ไมล์เนี่ยอยู่หลักหมื่น น่าใช้งานมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรถผู้ที่ได้ประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีไปเลยเนี่ยคุณพี่นี่เลยค่ะ ได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะสำหรับ Isuzu Mu X ล็อตนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เติมมาให้ถึง 25 คันกันเลยทีเดียว เฉพาะรุ่นนี้นะพี่ๆก็มีมาให้ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ก็คือเป็นรถปลดประจำการมานั่นแหละ เป็นรุ่น 1.9 แล้วก็ 3.0 เลยคุณพี่ เอาประกันเครื่องเกียร์ไปเลยนะ 2 ปีเต็มเลยค่ะคุณพี่ warranty ให้ยาวๆเลยสำหรับพี่ๆที่มาออกรถกับมิกกี้นะคะ อย่างคันนี้มันเป็นเข้าใหม่รอส่งเบาะเราเก็บให้นะพวกงานความไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเรื่องโครงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเดิมรอบคันเลยค่ะ เพราะว่า QC กันอย่างละเอียดมากๆเลย ตั้งแต่ก่อนเข้ามานะคุณพี่ดูสภาพพวงมาลัยนี่ คือครบหมดทุกอย่างแล้วคันนี้ มาดูใบสคบกันบ้าง ราคาคุณพี่ไม่แรงนะคะ อันนี้เป็น 3.0 Navi นะ 659,000 บาทนะคะ ไมล์ก็อยู่ 150,000เฉลี่ยกับปี 2018 เนี่ยคุณพี่ก็วิ่งใช้งานไม่ถึง 30,000 โลต่อปี เป็นรถหน่วยงานนะคะ คุณพี่ปลดระวางมานะคะ ใครสนใจก็ได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลย ราคารุ่นนี้เนี่ยมันสตาร์ทอยู่ที่ 639,000 บาทนะพี่ๆ ผ่อนก็ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยผ่อนอยู่เดือนละ 11,000 บาทเท่านั้น อันนี้คือในเรทฟรีดาวน์นะคะ 11,000 บาท แล้วดูโครงสร้างรอบคัน อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคุณพี่ รอยขีดข่วนรอบคันนี่ไม่มีเลยนะคะ มากันแบบสภาพนี้เลย ก็มีเรื่องเก็บ defect พวกเบาะพวกลอกอะไรอย่างเงี้ย หรือตัวปียางผ้าเบรกนะคะ ถ้ามันเก่าหรือสึกหรอเปลี่ยนให้ใหม่รวมถึงน้ำมันเครื่องของเหลวที่เราดูแลให้อยู่แล้วเนาะ เนี่ย มาดูกันต่อโฉมนี้หายากแล้วนะคะสำหรับ Toyota นะคุณพี่ Avanza รถครอบครัวที่ได้ห้องขนของแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยใหญ่และกว้างมากๆเลยมากันในสีบรอนซ์ตัวนี้นะคะเป็นปี 20 ปี 21 เลยนะ ก่อนจะเลิกผลิตนะคะ คุณพี่ Avanza คันนี้เนี่ยมาในราคาแค่ 439,000 บาท เป็นรถ7ที่นั่งอีกคันหนึ่งที่น่าใช้ ปี 2020 ไมล์แค่ 60,000 กว่าเท่านั้นนะคะคุณพี่ 439,000 บาท พี่ผ่อนไม่ข้ามเดือนละ 8,000 นะมากันในเครื่อง 1,500 ตัวนี้เป็นรุ่นย่อย E นะคะ ยางก็ยางปีใหม่เลย สภาพคือสมบูรณ์มาก ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีเข้ามาแล้ว ถ้ามองหาเอารถ7ที่นั่งราคาถูกๆนะ และเครื่องทนด้วยของ Toyota เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศด้วย คันนี้ 439,000 ผ่อน 8,000 นะคะ รถปี 20 ไมล์หลักหมื่นคุณพี่ Avanza 1.5 นะคะ สนใจก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยละกัน ถ้าพี่ๆอยากได้แบบประมาณนี้นะ หรือหาสเปคนี้อยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน MU-X ล็อตใหม่เหมือนกันนะ ขอปรับ มุมมองกล้องสักครู่หนึ่งอะ มา จะได้เห็นกว้างๆกันนะคะ คันนี้ก็เป็น Isuzu Mu X นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน สภาพก็คือเป็นแบบ อ่ะโอเค อันนี้คือแบบพร้อมใช้เลยนะคุณพี่ มันจะมีบ้างประปรายนะคะ ที่เบาะมันไม่โอเค หรือว่าเบาะยังไม่ได้เก็บงาน เราดูแลให้คุณพี่ อันนี้ก็ 659,000 บาทเหมือนกัน มาล็อตเดียวกันเลยนะคะ คุณพี่รถจดปลายปีด้วย เครื่องยนต์ดีเซลดูแลง่ายคุณพี่ถึกแล้วก็ทนด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ใครสนใจก็ MU-X 3.0 นะคุณพี่จัดมาได้เลยค่ะ เริ่มที่ 639,000 บาทพร้อมประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่ที่ 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็มากันอีกคันนึงตัวนี้เนี่ยก็เป็น Toyota Wish นะคุณพี่ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน ก็อยู่แสนกว่าๆนะคะ ถ้าคุณพี่สนใจนะ ในงบไม่ข้าม 200,000 คุณพี่ แล้วก็ได้รถครอบครัวที่มันขนาดกำลังพอดีเลย ไปใช้งานนะคะ ก็จัดได้เลยคุณพี่ซื้อสดไม่มีแวตเพิ่มด้วยนะคันนี้ แล้วก็มีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ สต็อกรถเนี่ยแค่เป็นรุ่นนี้นะ มาดูคันนี้มาดูคันนี้ก่อน เนี่ยก็คือเป็นอีก process หนึ่งนะคะกระบวนการขั้นตอนการเตรียมรถเนาะเพราะว่าคันแรกที่เราไปดูเบาะไม่เรียบร้อยใช่ไหมเราถอดเบาะออกไปอย่างนี้นะคะคุณพี่ถอดเบาะออกไปแล้วก็ไปเก็บงานให้เนี่ยอันนี้มันดูง่ายคุณพี่ข้อดีของเขานะคะ พี่เห็นเลย โครงสร้างด้านใน หัวน็อตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีขยับเลยนะ เดิมหมดเลยนะคะ คุณพี่นอกจากตัวเบาะนะ โครงสร้างรับประกันให้นะคะ มากกว่า 200 จุด 7 วันซื้อไปเอาไปตรวจนะ พบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำมาเอามาจอดคืนได้เลยคุณพี่ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ แต่ปกติไม่ค่อยมีคืนรถกันอยู่ละ ที่นี่เพชรยนต์นะคะ คุณพี่ขายรถมามากกว่า 15 ปีเลย เนี่ยเกียร์ออโต้ จอทัชสกรีน กล้องถอย แอร์ออโต้ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในกระบวนการที่เราเตรียมให้เนาะคุณพี่ ก็คือวันรับรถเนี่ยมันเนี้ยบอะไรไม่เรียบร้อย พวกเบาะมีรอยลอกเก็บให้นะคะ แต่เราจะไม่ยุ่งกับโครงสร้างของเขา เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยได้แกะนะ ขออนุญาตแง้มให้ดูสักนิดนึงเนี่ย พวกเม็ดอาร์คเนี้ยค่ะ อยู่ครบเลย แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่แกะให้เพราะว่ากลัวซีลยางมันเสื่อมอะไรอย่างนี้นะพี่ๆ รถหน่วยงานข้อดีของเขาอ่ะเขา maintenance เขาดูแลจากศูนย์โดยตรงทุกรอบการใช้งานอยู่แล้ว มันก็เลยอุ่นใจเราเช็คที่มาที่ไปได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ไม่เหมือนรถบ้าน รถบ้านบางทีเข้าอู่ไม่มีประวัติเช็คยากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเน้นจะเล่นแต่รถแบบว่าหน่วยงานนะคะพี่ๆนี่เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ สภาพสมบูรณ์มาก แล้วก็มีแอร์ให้ครบหน้ากลางหลังและ 3.0 Navi เขามีจอกลางไว้ให้ความบันเทิงนะคะขณะโดยสารทำให้เวลาแบบเดินทางเนี่ย มันจะไม่น่าเบื่อนะคะคุณพี่อ่ะมีให้เยอะมากไม่ต้องกลัวว่าไม่พอขายนะคะล็อตก่อนมา 30 คันไปหมดละ อันนี้ก็เลยเติมมาให้ใหม่ 25 คันจุกๆเลยคุณพี่ ในบรรดารถเข้าใหม่ที่100กว่าคันเลยนะคะ เปิดรองรับสาขาใหม่ของเราที่สุวินทวงศ์ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคุณพี่ อันนี้ก็คือมีเติมสต็อกให้เยอะมากๆเลยเนี่ย ไม่ได้มีแค่ Mu X นะคะ Fortuner ก็มีคุณพี่ Fortuner มีทั้งตัวปี 18 19 และ Legender นะเข้ามาเยอะมาก ติดจองไปก็เยอะแล้วเหมือนกันเข้ามา 3-4 คันว่างเหลืออยู่ 2 คันเท่านั้นเอง แล้วก็เติมเข้าใหม่มาให้วันนี้อีกเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยมากันในปี 2022 นะคะ มีกล้องรอบคันและเรียบร้อยนะคุณพี่ ไฟก็เป็นแบบ LED แล้วก็มีเป็น Dual Projector Lens เลยนะคะ ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้ก็ QC แล้วไม่มีเรื่องพลิกคว่ำชนหนักมาก่อนอย่างแน่นอนรวมถึงน้ำท่วมตีลังกานะคะ การันตีให้คุณพี่แล้วก็มีให้เลือกอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลย เริ่มต้นนะคุณพี่มีผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทก็จะเป็นรถพวกรถเก๋งนะคะ ประมาณนี้นะคุณพี่ 5,000 เนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้เยอะหน่อยเนาะมีเยอะมาก Camry Vios Altis นะคะเนี่ยคันสีขาวตรงนั้นก็ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปไวมากโฉมนี้นะคุณพี่ ราคามันจะอยู่ที่ 300,000 ปลายๆ 400,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนสเปคไหนเนี่ยแจ้งมิกกี้ได้เลยนะ เดี๋ยวมิกกี้จัดการดูแลให้เลยนะคะเนี่ยโฉมนี้มีเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะมากนะ แต่ว่าก็ไปไวเหมือนกัน มีทั้งสีขาวสีดำหลังคา black top นะคะ มีให้ ใครสนใจนะย้ำอีกทีนะคะ รถเข้าใหม่รอพี่ๆตรงนี้เยอะมาก มาที่นี่ที่เดียวครบจบเลยนะ ดูรถจัดไฟแนนซ์นะคะ รับรถภายในวันได้เลย ถ้าพี่ๆมั่นใจว่าเครดิตดี เช็คเครดิตกับมิกกี้ส่วนตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้ดูแลให้เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะคะ คุณพี่กดโทรมาได้เลยนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ